สวัสดีจ้าเพื่อนๆ YouTube ที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคน วันนี้เราจะมาทอด อ่าไม่ใช่ เราจะมาทำปลา ปลาอะไรนะ ปลาจาระเม็ดทอดราดด้วยเครื่องปรุงผัดขิงจ้ะ นี่คือน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว นี่เป็นเต้าเจี้ยว นี่เป็นต้นหอมต้นครึ่งช่าย นี่เป็นกระเทียมเจียวจ้า นี่เป็นขิงซอย นี่เป็นเห็ดหอมซอยจ้า นี่เป็นพริกแดงซอย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนทอดปลายังไงไม่ให้ติดกระทะกันจ้า เบาไฟก่อน ก่อนอื่นก็ให้กระทะมันร้อนจัดๆก่อนแล้วค่อยน้ำมันใส่ พอน้ำมันใส่ก็พอน้ำมันให้มันเดือดให้มันร้อนก่อน ถ้าไม่งั้นน่ะถ้าเราแช่ปลาลงไป ปลาจะดูดน้ำมันตอนที่น้ำมันยังไม่เดือด เดี๋ยว เอาไว้ตอนที่ว่าข้างๆทุกทุกทุกด้านรอบเนี่ยให้เขาเหลืองก่อน แล้วเราก็ลองเขี่ยๆดูว่าเขาติดอยู่เปล่า ถ้าเขาติดก็ปล่อยก่อน เราก็ดูว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดกระทะแล้วเราค่อยกลับอีกด้านนึง เดี๋ยวไว้ดูกันจ้า ปลาของเราก็ทอดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วจ้า ปิดแก๊ส เมื่อกี้นี่ลืม ลืมให้ดูตอนกลับปลาจ้า ลืมอัดคลิป กด ลืมกดจ้า เท่ากับว่า เออปลาเราทอดออกมาได้อย่างสวยงามแล้วจ้า เหลืองพอดี เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำมันแป๊บนึง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันจ้า ขอนำปลาขึ้นจากกระทะก่อน พอถึงขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาผัดขิงกันจ้า ใช้น้ำมันเก่ากระทะใบเก่านี่แหละจ้าก่อนอื่นก็ใส่กระเทียมลงไปนิดหน่อย หอมมากเลยจ้า ไม่ต้องคอยให้กระเทียมเหลืองไหม้ใส่ขิงตามลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเราผัดขิงให้สุกเพราะว่า ขิงนี่ถ้าถ้าไม่สุกเขาจะ หืนแล้วก็มีกลิ่นแรงมากถ้าเขาสุกแล้วเขาจะ หอมอร่อย เดี๋ยวขอเวลาผัดขิงแป๊บนึงจ้ะ ตอนนี้เราก็ผัดขิง สุกเป็นที่น่าพอใจละหอม ก็ตามไปด้วยเห็ดหอมเลยจ้ะ ผัดเห็ดหอมไปก่อน ตามไปด้วยพริกเลยจ้า น้ำตาลจ้า นิดหน่อย เต้าเจี้ยวจ้า เต้าเจี้ยวนิดหน่อยจ้า เครื่องปรุงต่างๆที่เราผสมไว้จ้า ขอชิมรสชาตินิดนึง ขาดเค็ม ใส่รสดีนิดนึงจ้ะจะได้เค็มขึ้นมาหน่อย สูตรของเราจะนำปลาลงไป แช่ในน้ำ ผัดนี้ให้ ปลานิ่มจ้ะ แล้วเดี๋ยวพอปลา ที่ให้อมน้ำจนนิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะมาค่อยใส่ต้นหอมกับต้นขึ้นช่ายทีหลังจ้ะ เดี๋ยวไว้ดูตอนใส่ต้นขึ้นช่ายตอนสุดท้ายจ้ะ ปลาของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ไปเลยจ้ะใบ ใบขึ้นช่ายกับ ต้นหอมจ้ะ จะอร่อยก็อยู่ตรงนี้แหละจ้ะ ปลาจระเม็ด ราดขิง ราดทรงทรงเครื่อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า